สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิกุลพรรณ ศรีรักษ์นะคะ เลขทะเบียน ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่เก้า ค่ะ จากที่ได้ไปอ่านวารสารนะคะ เรื่อง SME สู่ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าวันนี้จะว่าได้อะไรบ้างจากการอ่านวารสารเล่มนี้นะคะ ที่ได้รู้เลยนะคะก็คือเรื่องมาตรการการขับเคลื่อน SME สู่ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ว่ามีทั้งหมด เก้า มาตรการนะคะ มาตรการแรกนะคะก็คือการปฏิรูปนวัตกรรมนะคะ ในข้อนี้นะคะเป็นการยกระดับนวัตกรรม SME นะคะไปสู่ยุค ไปสู่ยุคการผลิตเชิงพาณิชย์ค่ะ สองนะคะคือศูนย์สนับสนุนและช่วยเหลือนะคะ ในจุดในในส่วนนี้นะคะคือเป็นการช่วยเหลือทุกหน่วยงานนะคะ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ สาม คือ Train the Coach นะคะ เป็นการพัฒนาโค้ชพี่เลี้ยงนะคะ ให้มีประสิทธิภาพ ให้ปรับตัวให้ทันยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ สี่ นะคะคือ SME Big Data ค่ะ ห้า คือ SME Big Data ประชารัฐนะคะ ในในส่วนนี้ก็จะดึงพวก Global Player นะคะ มาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการเทคนิคอ่าเทคนิคทางธุรกิจ และก็เทคนิคทางเทคโนโลยีค่ะ หก คือ Digital Value Chain นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการผลักดัน SME ไปสู่ Global Value Chain นะคะ ผ่าน Digital Platform บี ทู บี ค่ะ เจ็ด นะคะ โครงสร้างเสริมแกร่ง รอบรู้เรื่องการเงินนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะทำให้เรารู้ถึงแหล่งเงินทุนนะคะ เป็นความรู้เบื้องต้นค่ะ เจ็ด นะคะคือ SME Standard Up นะคะ อันนี้คือเป็นการยกระดับ SME สู่มาตรฐานที่เหมาะสมค่ะ และข้อสุดท้ายคือข้อ เก้า ค่ะ ยกระดับอุตสาหกรรมชุมชนค่ะ ก็จะไปเน้นในเรื่องของเกษตรกรค่ะ และก็ยังจะรู้ถึงเทรนด์อ่าเทรนนวัตกรรมนะคะในยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เห็นเห็นกันก็คือเอ่อปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือ เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยจะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์นะคะ ด้วยเหตุและผลค่ะ สองนะคะคือโลกกึ่งเสมือนจริงนะคะ หรือ เอ อาร์ เอ อาร์ เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีคือกึ่งเสมือนจริง มีการมีการผสมผสานนะคะ เทคโนโลยีเทคโนโลยีในการมองเห็นและโลกเสมือนจริงนะคะ เข้าไว้ด้วยกันค่ะ สามนะคะคือบล็อกเชน บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีนะคะที่ร้อยต่อข้อมูลเอาไว้ด้วยกัน สี่นะคะคือโดรน โดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีการบินนะคะที่สามารถถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือแม้กระทั่งนะคะเอาไปช่วยในเรื่องของการสำรวจเฝ้าระวังนะคะ หรือในสถานการณ์ต่างๆนะคะที่มีความอันตราย ก็จะใช้นะคะโดรนในการบินสำรวจนะคะ โดยที่ไม่ใช้คนนะคะเพื่อลดความอันตรายค่ะ ห้านะคะคืออินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งนะคะ หรือว่า Internet of Things ค่ะ หกนะคะคือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีนะคะที่จะมาช่วยทดแทนแรงงานในอนาคตค่ะ เจ็ด คือโลกเสมือนจริงนะคะ หรือ วี อาร์ วี อาร์ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีจำลองภาพสามมิตินะคะ ที่เหมือนจริงผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ และข้อสุดท้ายกับข้อ แปด คือระระบบพิมพ์สามมิตินะคะ อันนี้เป็นการสร้างชิ้นงานนะคะ เป็นการสร้างชิ้นงานในการเติมวัสดุเพื่อสร้างภาพดิจิตอลขึ้นมา และภาพดิจิตอลนั้นนะคะ ก็คือสามารถจับต้องได้ค่ะ ก็ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ